กลับมาพบกันอีกครั้งกับผม Kittisak Kongka นักเขียนนวนิยายสืบสวนสอบสวนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากที่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเข้ามา แล้วก็ขอบคุณทุกกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ การที่ทุกคนคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจที่ดีมากๆสำหรับคนทำงานอย่างผมนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทราบเนอะช่องของผมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีการเปิดรับรายได้อย่างเป็นทางการนะครับ ดังนั้นการที่ทุกคนคอมเมนต์เข้ามาเนี่ยก็เป็นการเติมแรงใจในการทำคอนเทนต์เป็นอย่างดีเลยนะครับ วันนี้ผมเลยอยากแอบถามทุกคนว่าทุกคนรู้จักช่อง Kittisak Kongka จากช่องทางไหนยังไงบ้างนะครับเผื่อผมจะได้เป็นไอเดียในการประชาสัมพันธ์ช่องของผมต่อไปนะครับ ดังนั้นฝากทุกคนช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยครับว่ารู้จัก Detective Overdose ได้อย่างไร แล้ววันนี้นะครับแน่นอนว่าผมจะพาทุกคนกลับไปพบกับคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจริง ในสายตาของการสืบสวนสอบสวนกับรายการ Detective Overdose กับเนื้อหาวันนี้ของเรานะครับก็คือ The Lost of แสงชัย หรือว่าการหายตัวไปของเด็กชายแสงชัยครับ
รจเลขกำมัน โดย Kittisak Kongka
ทำไมแกไม่รับโทรศัพท์ พ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าคดีนี้เร่งด่วนมาก เกิดคดีฆาตกรรมต่อเนื่องในคุกแบบนี้ รัฐมนตรียุติธรรมจะเอาหน้าไปไว้ไหน
แต่ผมคิดว่าเราได้เวลาอีกสักหน่อย เราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเข้าไป
ไม่มีแต่ เดี๋ยวก็จะอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว แกอยากให้ฉันหลุดจากตำแหน่งหรือไง
ข้าพเจ้าเป็นผู้มีบาปเป็นของตน จึงต้องรับผลกรรมนั้น
เรือนจำคือสถานที่ที่ออกแบบมาอย่างเป็นระบบให้ต่อต้านความตายแบบผิดธรรมชาติ การฆ่ากันให้ตายโดยเจตนาก็เป็นสิ่งที่ยากจนเป็นไปแทบไม่ได้ ที่นี่ปราศจากอาวุธที่ปลิดชีพได้อย่างเด็ดขาด ที่นี่เปิดไฟสว่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่นี่ไม่ปล่อยให้นักโทษคนไหนอยู่เพียงลำพัง และที่นี่มีกล้องวงจรปิดประจำทุกเรือนนอนตลอดเวลา
มีคนตาย มีคนตายในเรือนนอน ประตูถูกล็อกไว้หมด ใครฆ่ามัน
แบบนี้ไม่ดีเลยนะพี่ เราโดนบีบแน่ คดีไม่คืบหน้าไปไหนเลย แถมมีคนตายอีก
ฆาตกรไม่ทอยลูกเต๋าหรอก ทุกอย่างถูกวางแผนไว้หมดเรียบร้อยแล้ว
ตกลงเราหากระดาษแผ่นนั้นเจอหรือยัง Dying Message ที่ผู้ตายคนแรกทิ้งไว้ เจอแล้วครับ มันเขียนไว้ว่า ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง เตรียมตัวพบกับรจเลขกำมัน นวนิยายสืบสวนเรื่องใหม่จากปลายปากกา Kittisak Kongka หนังสือเล่มใหม่จากนิยายชุดฝาแฝดยอดนักสืบ จักรวาลเดียวกันกับกาศักดิ์อังคาสและโอปะปติกะอำพราง ที่งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติมีนาคมนี้ ณ บูธสำนักพิมพ์ หนึ่งสามสามห้าเจ็ด และร้านค้าพันธมิตรอีกมากมาย
กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Detective Overdose รายการเนิร์ดโคตรของคนชอบเรื่องสืบสวนสอบสวนนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับคดี The Lost of แสงชัย หรือการหายตัวไปของเด็กชายแสงชัยครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ เมื่อนายเกษมอาริยาวุฒินันท์เจ้าของร้านขายข้าวสารกอสุนงวนที่ถนนซ้ายพระและโรงแรมซันย่าในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับได้เข้าแจ้งความกับพันตำรวจตรีมงคลศรีโพสารวัตรใหญ่ประจำสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมว่าเด็กชายแสงชัยอาริยาวุฒินันท์หรือว่าอู๊ดได้หายตัวไปนะครับเด็กชายอู๊ดเนี่ยอายุ สิบสาม ปีก็เป็นลูกชายของนายเกษมนั่นเองนะครับโดยคาดว่าเด็กชายคนนี้เนี่ยจะถูกเรียกค่าไถ่และเกิดคดีฆาตกรรมในเวลาถัดมาครับเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในวันที่ เก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เวลาบ่าย สามโมงนะครับ เด็กชายอู๊ดเนี่ยได้หายตัวไปจากบ้านนะครับ โดยได้ออกไปวิ่งที่ตลาดอำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐมนะครับ ซึ่งนายเกษมเนี่ยซึ่งเป็นพ่อนะครับก็ตกใจเป็นอย่างมาก แต่ตอนนั้นเนี่ยก็กำลังตัดสินใจว่าจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงดี จะแจ้งความดีไหม หรือว่าจะทำยังไงนะครับ แต่โดยเริ่มต้นเนี่ยก็ได้ออกตามหาลูกชายนะครับ โดยที่เขาเนี่ยมองว่าลูกชายเนี่ยเป็นเด็กฉลาดนะครับ แล้วก็ไม่เคยไปเล่นห่างจากบ้านเลย จึงคิดว่าเรื่องราวนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องราวปกตินักนะครับ เด็กชายอู๊ดเนี่ยคาดว่าจะหายตัวไปแล้วเกิดคดีเรียกค่าไถ่นะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยที่ตัวเมืองนครปฐมเนี่ยเกิดคดีเรียกค่าไถ่ต่อเนื่องกันเนี่ยถึงสามครั้งนะครับ แล้วก็ยังจับตัวคนทำผิดไม่ได้นะครับ ตัวของนายเกษมเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นคนรวยในท้องที่นะครับ มีกิจการทั้งโรงแรมทั้งร้านขายข้าวสารนะครับ ก็คิดว่าลูกชายของตนเองเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะถูกเรียกค่าไถ่นะครับ จึงยังไม่ได้ดำเนินการแจ้งความกับตำรวจนะครับ ตอนนั้นก็รอเวลาให้ผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งก่อน เผื่อว่าจะได้ข่าวสารจากคนรู้จักหรือว่าจะได้ข่าวสารการเรียกค่าไถ่เข้ามา และแน่นอนครับว่านายเกษมไม่ได้คาดผิดไปเลย เพราะว่าเขาเนี่ยถูกเรียกค่าไถ่จริงๆนะครับ สองทุ่มของวันเกิดเหตุนะครับ ได้มีโทรศัพท์ลึกลับติดต่อมาที่บ้านของนายเกษมนะครับ อ้างตนว่าเป็นคนพาเด็กชายอู๊ด ให้หายไปจากบ้านนะครับแล้วก็เป็นการเรียกค่าไถ่นั่นเองซึ่งตอนนั้นเนี่ยเรียกเป็นจำนวนเงินค่าไถ่ประมาณสามล้านบาทถือว่าเยอะมากนะครับโดยมีเงื่อนไขว่านายเกษมเนี่ยห้ามไปแจ้งความกับตำรวจนะครับแล้วก็หากไม่จ่ายเงินเนี่ยตัวเด็กชายอู๊ดก็จะถูกฆาตกรรมถึงแก่ชีวิตนะครับนายเกษมเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีเงินนะเรียกว่าเป็นเศรษฐีในท้องที่ก็ได้นะครับนายเกษมเนี่ยโดยเบื้องต้นก็คิดว่าจะจ่ายเงินค่าไถ่นั่นแหละเพื่อเอาตัวลูกชายกลับคืนมาแต่โดยเบื้องต้นนะครับก็ขอลดจำนวนเงินนะครับโดยมูลค่าเนี่ยลดลงมาเหลือประมาณสักสองล้านบาทซึ่งแน่นอนว่าคนร้ายเนี่ยก็เริ่มต้นก็คือไม่ยอมให้ลดจำนวนเงินนี้นะครับก็มีการต่อรองกันหลายครั้งผ่านสายโทรศัพท์ลึกลับนั้นจนกระทั่งในวันที่สิบสองเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับนายเกษมเนี่ยก็ได้รับสายจากคนร้ายอีกครั้งว่าให้ไปรับจดหมายที่คนร้ายเนี่ยจะนำไปทิ้งไว้ที่สี่แยกสนามจันทร์โดยจะนำถ่านไฟฉายเนี่ยทับไว้เป็นเหมือนว่าเป็นมาร์กนะครับหรือว่าเป็นจุดที่บอกว่าเนี่ยแหละคือจดหมายจากคนร้ายนะครับตัวนายเกษมเนี่ยก็เดินทางไปถึงสี่แยกสนามจันทร์แต่ก็หาจดหมายฉบับนั้นไม่พบต่อมานะครับนายเกษมเนี่ยก็ตามหาจดหมายลึกลับที่อยู่บริเวณนั้นจนสุดท้ายนะครับก็ได้พบจดหมายฉบับหนึ่งที่มีเขียนใจความสำคัญไว้ว่าให้ไปพบที่ตำบลสระกระเทียมนายเกษมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ว่าเดินทางไปที่ตำบลสระกระเทียมเนี่ยจะพบคนร้ายได้อย่างไรนะครับแต่นายเกษมก็เดินทางไปนะครับเพราะว่าคิดว่าคนร้ายได้สั่งก็พยายามจะไม่ขัดขืนนะครับซึ่งพอเดินทางไปถึงก็แน่นอนครับพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่กว้างนะครับไม่ได้สามารถจะหาคนร้ายได้อย่างแน่นอนนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยคนร้ายเนี่ยเหมือนบอกให้นายเกษมทำก็คือบอกให้นายเกษมเดินทางไปที่นี่เพื่อจะทดสอบว่านายเกษมเนี่ยให้ความร่วมมือหรือเปล่านะครับหลังจากนายเกษมได้เดินทางไปนะครับคนร้ายก็ได้โทรกลับมาที่บ้านของนายเกษมอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งครั้งนี้แหละนายเกษมได้แอบบันทึกเสียงการสนทนาระหว่างนายเกษมกับคนร้ายเอาไว้ด้วยนะครับคนร้ายเนี่ยได้โทรมาทวงค่าไถ่อีกครั้งนะครับอย่างที่บอกไปว่าหลังจากที่ให้ตัวนายเกษมหรือว่าพ่อของเด็กชายอู๊ดเนี่ยนะครับเดินทางไปที่ตำบลสระกระเทียมแล้วก็ไม่พบใครนะครับโทรมาอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบ เมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เวลาประมาณ สี่ทุ่มนะครับคราวนี้เนี่ยคนร้ายได้ขอเงินเป็นจำนวน สามแสน บาทก็คือลดลงมาจาก สาม ล้านกว่าบาทในตอนแรกนายเกษมเนี่ยก็ได้ขอลดจำนวนเงินเหลือเพียง หนึ่งแสน บาทนะครับซึ่งคราวนี้คนร้ายยอมตกลงนายเกษมนะครับได้เดินทางไปที่ธนาคารกรุงเทพพาณิชยการสาขานครปฐมนะครับแล้วก็ได้เบิกเงินมาจำนวน หนึ่งแสน บาทโดยที่ระบุกับธนาคารว่าขอให้ธนาคารเนี่ยจดหมายเลขธนบัตรให้ด้วยก่อนที่นายเกษมเนี่ยจะได้นำเงินไปมอบให้กับคนร้ายที่คอสะพานธนรัตน์จังหวัดราชบุรีนะครับในเวลาเที่ยงคืนของวันเดียวกันโดยคนร้ายเนี่ยได้แจ้งว่าพอไปถึงคอสะพานธนรัตน์เนี่ยนะครับคนร้ายจะให้สัญญาณโดยการฉายไฟฉายขึ้นให้นายเกษมเนี่ยโยนเงินทิ้งไว้บริเวณนั้นแล้วกลับออกไปเลยทันทีคนร้ายเนี่ยจะ เดินไปนำเงินกลับมาตรวจสอบนะครับและเมื่อตรวจสอบสำเร็จนะครับว่าจ่ายเงินครบถ้วนแล้วเนี่ยก็จะคืนตัวเด็กชายมาภายในเวลา สองถึงสาม วันนะครับโดยบอกว่านายเกษมเนี่ยเมื่อจ่ายเงินแล้วก็ให้กลับบ้านไปได้เลยนะครับแล้วก็กลับไปรอลูกชายที่บ้าน สองถึงสาม วันเดี๋ยวลูกชายจะกลับไปที่บ้านเองนายเกษมนะครับก็ได้ทำตามที่คนร้ายกำหนดทั้งหมดนะครับก็คือเดินทางไปที่พื้นที่ที่ตกลงกันไว้นะครับนำเงิน หนึ่งแสน บาทถ้วนไปทิ้งไว้ที่คอสะพานแล้วก็รีบเดินทางกลับด้วยความหวังว่าจะได้พบลูกชายอีกครั้งหนึ่งเรื่องราวน่าเศร้าเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็คือวันถัดมานะครับเวลาบ่ายสองโมงชาวบ้านริมคลองชลประทานตำบลดอนรวกอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมเนี่ยได้ทอดแหจับปลาตามปกติและได้พบกับกระสอบลอยติดขึ้นมากับแหนะครับเมื่อดึงกระสอบนี้ขึ้นมานะครับก็ได้พบขาของศพปริศนาศพหนึ่งอยู่ข้างในนะครับก็ตกใจมากนะครับรีบตัดสินใจแจ้งต่อนายรักบูชาพิมพ์นะครับกำนันตำบลดอนรวกนะครับให้รีบเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ยืนยันว่าได้พบศพนี้จริงนะครับชาวบ้านและกำนันเนี่ยได้ช่วยกันแกะศพออกมาจากกระสอบนะครับจนพบว่าเป็นศพที่มีลักษณะเน่าเปื่อยจนไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไรนะครับตัวของชาวบ้านก็ได้รีบแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทันทีนะครับให้เข้ามาตรวจสอบตอนนั้นเองเนี่ยก็คาดว่าผู้เสียชีวิตจะเป็นเด็กชายคนหนึ่งนะครับดูจากส่วนสูงดูจากภาพภายนอกคร่าวๆนะครับตำรวจเนี่ยก็ได้แจ้งเข้าไปที่ท้องที่ต่างๆว่ามีการพบศพเด็กชายเสียชีวิตลอยมากับน้ำตอนนั้นเองนะครับที่เรื่องราวนี้นะครับว่าพบศพเด็กชายปริศนาเนี่ยได้แพร่กระจายไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและอนามัยอำเภอโดยเบื้องต้นเนี่ยผลการชันสูตรศพเนี่ยพบว่าเสียชีวิตมาแล้วเป็นเวลาประมาณห้าวันโดยมีลักษณะการถูกตีที่ของแข็งที่หัวเสริมนิดนึงนะครับว่าถึงแม้ว่าศพเนี่ยจะลอยมากับน้ำก็จริงนะครับคือถ่วงมาในน้ำเนี่ยแต่ลักษณะการเสียชีวิตเนี่ยก็สามารถบอกได้โดยคร่าวนะครับว่าเสียชีวิตมาประมาณกี่วันแล้วอย่างลักษณะที่มีการบอกอยู่ในข่าวเนี่ยนะครับว่าเด็กชายคนนี้เนี่ยมีการอืดเน่าบวมเฟะแล้วนะครับโดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นลักษณะการเสียชีวิตที่มากกว่าหนึ่งวันแต่จะไม่เกินประมาณสักเจ็ดวันนะครับก็ทำให้พอจะทราบคร่าวๆแล้วแหละว่าตอนนี้เด็กชายคนนี้เสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าห้าวันแล้วนะครับข่าวเรื่องราวของเด็กชายเสียชีวิตปริศนาที่ลอยมาตามน้ำเนี่ยก็ลอยเข้ามาถึงหูของนายเกษมด้วยนายเกษมเนี่ยซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็สนใจว่าศพนี้จะเกี่ยวข้องกับลูกชายตนเองหรือเปล่าก็ได้เดินทางไปที่สถานที่เกิดเหตุเพื่อจะขอเป็นอีกคนที่ขอเข้าไปตรวจสอบศพด้วยนะครับและเมื่อพบศพเนี่ยก็ได้ร้องไห้ออกมาด้วยความเศร้าเสียใจเพราะว่าศพนั้นเนี่ยก็คือเด็กชายอู๊ด ลูกชายของนายเกษมนั่นเองและนายเกษมก็เป็นคนที่จำรูปพรรณสันฐานและเครื่องแต่งกายของลูกชายตนเองได้จึงเป็นจุดพิสูจน์ของคดีนี้ว่าเด็กชายอู๊ดที่ถูกเรียกค่าไถ่เนี่ยได้เสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวงเล็บนะครับเสียชีวิตก่อนที่จะเกิดการเรียกค่าไถ่ครั้งสุดท้ายหรือว่าการจ่ายเงินในคดีนี้เสียอีกเพราะว่าจากข้อมูลการชันสูตรศพเนี่ยคาดว่าเด็กชายอู๊ดเนี่ยจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าห้าวันแล้วแต่ในการเรียกค่าไถ่เนี่ยนายเกษมเนี่ยเพิ่งไปจ่ายเงินเรียกค่าไถ่ให้กับคนร้ายเนี่ยแค่หนึ่งวันก่อนพบศพเท่านั้นเองหลังจากที่เด็กชายในคดีนี้ได้เสียชีวิตโดยสมบูรณ์แล้วนะครับการสืบสวนก็ได้เริ่มต้นอีกครั้งนะครับโดยที่นายเกษมเนี่ยได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและนำข้อมูลต่างๆให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตั้งแต่จดหมายของคนร้ายเทปบันทึกเสียงการสนทนาหมายเลขบนธนบัตรรวมไปถึงข้อมูลเรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอดคดีนี้ตำรวจนะครับได้ตรวจสอบเป็นอย่างแรกเลยก็คือเบอร์โทรศัพท์ที่โทรเข้ามาในการข่มขู่พ่อของผู้เสียชีวิตนะครับค้นพบว่าโทรมาจากร้านบาร์รำวงดลฤดีจังหวัดนครปฐมนะครับที่มีนายวัฒนะจำปาทองหรือที่รู้จักกันในชื่อน้อมเป็นเจ้าของน้อมเนี่ยก็ถูกรู้จักในชื่อครูน้อมหรืออาจารย์น้อมนะครับภายในร้านดังกล่าวยังมีผู้เกี่ยวข้องอีกสองคนได้แก่นายเจริญแซ่อึ้งนะครับทำงานเป็นบ่อยที่บาร์รำวงดลฤดีและนายน้อมเนี่ยมีลูกชายอีกหนึ่งคนนะครับเป็นตำรวจที่มีชื่อว่าสิบตำรวจโทอันนบจำปาทองหรือนายตึงเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงกองกำกับการสองทางหลวงนครปฐมครับข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำให้ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เวลา หกโมงเช้า พันตำรวจตรีมงคลศรีโพและพันตำรวจโทสวงทองหล่อรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมได้นำกองตำรวจบุกเข้าไปค้นร้านเจ้าของเบอร์โทรศัพท์ที่โทรมาที่พ่อของผู้เสียชีวิตนะครับก็คือบาร์รำวงดลฤดีแต่ก็ไม่พบกับผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งก็คือนายเจริญหรือนายน้อมที่เป็นเจ้าของบาร์นะครับจึงได้นำหมายค้นเข้าไปตรวจสอบที่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าเจ็ดซอยยาสุขถนนราชวิถีอำเภอเมืองนครปฐมซึ่งเป็นบ้านของนายน้อมนั่นเองนะครับเมื่อไปถึงที่นั่นเนี่ยได้พบนายน้อมนะครับแล้วก็ลูกชายก็คือนายตึงนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังพบหลักฐานที่สำคัญมากได้แก่กล่องใส่เงินและธนบัตรหนึ่งร้อยบาทจำนวนห้าใบซึ่งมีหมายเลขตรงกับเงินที่นายเกษมเนี่ยไปถอนมาจากธนาคารอันนี้เนี่ยจึงกลายเป็นหลักฐานสำคัญที่ชี้ให้เห็นว่าทั้งนายน้อมและนายตึงเนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้โดยเบื้องต้นนะครับตำรวจได้จับกุมนายน้อมกับนายตึงไว้ก่อนในข้อสงสัยนะครับในข้อต้องหาว่าเป็นผู้ที่เรียกบุคคลอื่นมาเรียกค่าไถ่และฆาตกรรมโดยเจตนานะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยทั้งนายน้อมและนายตึงเนี่ยได้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับแล้วก็บอกว่าธนบัตรหนึ่งร้อยบาททั้งห้าใบเนี่ยได้มาจากการที่มีลูกค้ามาชำระเงินตามปกติที่บาร์รำวงดลฤดีตนเองเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับตำรวจก็ได้จับกุมทั้งสองคนไว้ก่อนและก็ได้ตามสืบไปถึง สถานีตำรวจทางหลวงนครปฐมกองกำกับการสองที่ตัวนายตึงเนี่ยทำงานอยู่และคาดว่าที่นี่เองแหละที่นายตึงน่าจะใช้เครื่องพิมพ์ดีดของสถานีตำรวจในการพิมพ์จดหมายข่มขู่เพื่อคุยกับนายเกษมที่เป็นจดหมายที่ไปพบที่สี่แยกสนามจันทร์นั่นเองวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับสุดท้ายตำรวจก็ได้แจ้งหมายจับกับนายน้อมและสิบตำรวจโทตึงโดยสุดท้ายเนี่ยสองพ่อลูกก็ได้ยอมรับสารภาพนะครับเพราะว่าสิบตำรวจโทตึงเนี่ยติดการพนันจนเป็นหนี้มหาศาลนะครับไม่มีเงินมาใช้หนี้สุดท้ายจึงต้องจับเด็กชายมาเรียกค่าไถ่แต่เมื่อจับไปแล้วเนี่ยก็เด็กชายเห็นหน้าก็กลัวว่าเด็กชายจะจำหน้าได้จึงได้ตัดสินใจสังหารเด็กชายทิ้งนะครับแต่ก็ยังอยากได้เงินนะครับสุดท้ายก็ยังเรียกค่าไถ่ต่อจนได้เงินไป หนึ่งแสน บาทถ้วนนั่นเองคดีของนายน้อมและนายตึงนะครับได้เข้าสู่กระบวนการการสืบสวนในชั้นศาลนะครับศาลชั้นต้นนะครับได้ออกคำพิพากษาในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ หรือประมาณ หนึ่ง ปีหลังเกิดเหตุเนี่ยให้มีคำตัดสินประหารชีวิตทั้งนายน้อมและนายตึงนะครับโดยวิเคราะห์ว่าทั้งคู่เนี่ยมีความผิดจริงนะครับและหลักฐานที่พยายามนำมาลบล้างข้อกล่าวหาจากฝ่ายโจทก์เนี่ยใช้ไม่ได้โดยที่หลักฐานสำคัญก็คือธนบัตรหนึ่งร้อยบาทจำนวนห้าใบที่มีหมายเลขจดตรงกันกับที่นายเกษมนำไปไถ่ตัวลูกชายนะครับรวมไปถึงหมายเลขโทรศัพท์ที่คนร้ายใช้ติดต่อกับนายเกษมเนี่ยก็เป็นหมายเลขที่เป็นของผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนสองพ่อลูกจำปาทองนะครับได้ใช้สิทธิ์ยื่นอุทธรณ์แต่ในเวลาต่อมาศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งก็ยืนยันที่จะประหารชีวิตคนทั้งคู่ต่อไปในชั้นศาลฎีกาก็ยังยืนยันที่จะประหารชีวิตต่อทั้งสองตัดสินใจถวายฎีกาทูลเกล้าขอพระราชทานอภัยโทษแต่ก็ถูกยกฎีกาทำให้ทั้งสองคนเป็นนักโทษเด็ดขาดโดยสมบูรณ์ที่จะต้องเดินทางเข้าสู่ลานประหารชีวิตในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม หรือประมาณ สี่ ปีหลังจากก่อเหตุนะครับนายน้อมและนายตึงเนี่ยก็ได้ถูกนำตัวพาไปยังลานประหารทั้งคู่มีภาวะกลัวอย่างสุดขีดหน้าซีดและเข่าอ่อนจนเดินไม่ไหวเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้นำอาหารมื้อสุดท้ายมาให้กับทั้งสองคนนะครับแต่ทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่สามารถกินอาหารได้เลยกินน้ำเปล่าได้แค่คนละแก้วเท่านั้นทางเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นะครับได้อ่านคำสั่งจากสำนักนายกรัฐมนตรีให้ทั้งสองฟังว่าทั้งสองเนี่ยจะต้องได้รับการประหารชีวิตทั้งสองได้เซ็นรับทราบนะครับพี่เลี้ยงจึงได้นำทั้งสองไปฟังเทศนาธรรมครั้งสุดท้ายจากพระอมรเวทีเจ้าอาวาสวัดบางแพรกนะครับเป็นเวลาประมาณ สิบห้า นาทีก่อนจะเข้าสู่ลานประหารตอนแรกนะครับทั้งคู่เนี่ยได้กำหนดการว่าจะต้องเข้าสู่ลานประหารพร้อมกันแต่สุดท้ายเนี่ยนายน้อมก็ขอความเห็นใจว่าขอให้ตนเองเนี่ยถูกเข้าไปประหารชีวิตก่อนเพราะไม่สามารถทำใจที่จะเห็นลูกชายเนี่ยต้องมาตายอยู่ข้างๆตนเองได้สุดท้ายเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็เห็นใจนะครับแล้วก็ได้นำนายน้อมเนี่ยไปประหารชีวิตก่อนในเวลาประมาณหกโมงเย็นยี่สิบสี่นาทีนะครับด้วยกระสุนทั้งหมดสิบนัดแต่ไม่เสียชีวิตจึงต้องยิงซ้ำอีกสิบนัดจนนายน้อมเนี่ยเสียชีวิตในที่สุดหลังจากนายน้อมเสียชีวิตนะครับก็เป็นคิวของนายตึงนะครับก็เข้าสู่ลานประหารต่อถูกยิงเป็นจำนวนสิบนัดเช่นเดียวกันในเวลาประมาณหนึ่งทุ่มสิบเจ็ดนาทีสุดท้ายก็ได้นำร่างกายของผู้เสียชีวิตทั้งสองคนไปจัดการตามประเพณีที่วัดบางแพรกคดีของเด็กชายอู๊ดที่หายตัวไปเนี่ยกลายเป็นอีกหนึ่งคดีสำคัญในเชิงประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งคดีที่จับตัวคนร้ายได้อย่างสมบูรณ์และมีข้อมูลข่าวสารเนี่ยแพร่มาถึงสาธารณชนเป็นจำนวนมากนะครับคดีนี้เนี่ยกระตุ้นให้ผู้ปกครองนะครับที่มีบุตรหลานที่มีอายุยังน้อยเนี่ยต้องใส่ใจในการกวดขันแล้วก็ดูแลบุตรหลานไม่ให้ตกอยู่ในคดีเรียกค่าไถ่นะครับเพราะว่ายุคสมัยนั้นเนี่ยกระบวนการการเรียกค่าไถ่เนี่ยค่อนข้างเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแพร่หลายแล้วก็เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นหลายครั้งจากข้อมูลการวิจัยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับพบว่าในคดีเรียกค่าไถ่เนี่ยมีเหยื่อเพียง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่รอดมาได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าไถ่อย่างปลอดภัยและมีเหยื่อเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ได้รับความปลอดภัยหลังจากเรียกค่าไถ่แล้วและอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะครับต่อให้ผู้เรียกค่าไถ่เนี่ยจะได้ค่าไถ่ไปตามที่เรียกร้องนะครับแต่เหยื่อเนี่ยก็ไม่ได้สามารถมีชีวิตรอดกลับมาได้อย่างปลอดภัยจริงๆการเรียกค่าไถ่นะครับถือว่าเป็นลักษณะคดีอีกหนึ่งคดีหนึ่งที่เกิดขึ้นได้บ่อยครั้งในประเทศที่ห่างไกลนะครับเราจะเคยเห็นอินฟลูเอนเซอร์บางคนที่เดินทางไปยังประเทศที่มีความสุ่มเสี่ยงนะครับแล้วก็ถูกเรียกค่าไถ่เป็นจำนวนเงินหลายล้านในกรณีแบบนั้นเนี่ยเราจะมักพบว่าหากเราจ่ายค่าไถ่อย่างครบถ้วนเนี่ยตัวผู้เสียหายเนี่ยมักจะกลับมาได้อย่างปลอดภัยนะครับเพราะว่าการเรียกค่าไถ่ในประเทศที่มีความสุ่มเสี่ยงแบบนั้นเนี่ยเป็นการเรียกค่าไถ่ที่เรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมเลยนะครับดังนั้นผู้เรียกค่าไถ่เนี่ยจึงจำเป็นจะต้องคืนตัวผู้เสียหายกลับมาอย่างปลอดภัยเพื่อทำให้การเรียกค่าไถ่ต่อไปเนี่ยสามารถทำได้เอาง่ายๆว่าถ้าเคยเกิดคดีการเรียกค่าไถ่ไปแล้วจ่ายเงินแล้วผู้ที่ถูกจับไปเนี่ยกลับมาไม่ได้เนี่ยต่อไปก็จะไม่มีใครจ่ายค่าไถ่อีกพอรู้ว่าจ่ายไปเนี่ยตัวผู้ที่ถูกเรียกค่าไถ่ไปเนี่ยก็กลับมาไม่ได้อยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยการทำเป็นอุตสาหกรรมในประเทศห่างไกลแบบนั้นเนี่ยจึงต้องมีการคืนตัวผู้เสียหายกลับมาทุกครั้งนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจในการเรียกค่าไถ่ต่อไปให้อุตสาหกรรมนี้ได้ไปต่อนะครับแต่การเรียกค่าไถ่แบบที่ไม่ใช่อุตสาหกรรมอย่างที่นายน้อมและนายตึงทำแบบนี้เนี่ยมีโอกาสน้อยนะครับก็คือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละที่เหยื่อจะกลับมาได้อย่างปลอดภัยนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ก่อเหตุก็จะคิดเหมือนนายน้อมกับนายตึงเนี่ยแหละว่าตัวของเหยื่อเนี่ยได้เห็นหน้าตนไปแล้วหรือได้เบาะแสจากคดีมากเกินไปอาจจะทำให้นำมาสู่การจับกุมในภายหลังได้สุดท้ายจึงตัดสินใจที่จะสังหารเหยื่อทิ้งและนำมาสู่โศกนาฏกรรมในที่สุดสุดท้ายนี้นะครับผมหยิบคดีนี้ขึ้นมาเล่าให้ทุกคนฟังเพราะว่าอยากจะบอกเล่าว่าอาชญากรรมนะครับหรือว่าโศกนาฏกรรมเนี่ยบางครั้งมันเริ่มต้นจากจุดเล็กๆง่ายๆนะครับจากการไม่ได้ดูแลบุตรหลานให้ดีมากเพียงพอซึ่ง ตัวนายเกษมเองเนี่ยก็ยังพูดถึงความเสียใจหลายๆ ครั้งที่ผิดพลาดในวันนั้นนะครับความจริงโศกนาฏกรรมบางอย่างมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเรามีความใส่ใจครบถ้วนในทุกช่วงเวลาที่ดูแลบุตรหลานมันอาจจะเป็นแค่ความผิดพลาดเพียงชั่วนาทีหรือชั่วสิบนาทีนะครับแต่กลายเป็นเหตุที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของบุตรหลานของคุณตลอดไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่มีบุตรหลานนะครับก็อย่าลืมดูแลบุตรหลานให้ดีนะครับแล้วก็จะได้ช่วยกันป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมแบบนี้ขึ้นสุดท้ายนี้นะครับช่อง Detective Overdose ของเรานะครับยังไม่ได้มีการเปิดรับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับดังนั้นใครอยากจะสนับสนุนเรานะครับสามารถอุดหนุนผ่านการซื้อหนังสือสืบสวนสอบสวนที่ผมเขียนขึ้นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นกาสับอังคาดโอปปติกะอัมพางหรือรจเรกำมันได้ตามช่องทางที่คุณสะดวกเลยไม่ว่าจะเป็นร้านหนังสือทั่วไปหรือร้านหนังสือออนไลน์ที่คุณใช้อยู่เป็นประจำสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมสนับสนุนเราผ่านการกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์เข้ามานะครับอย่าลืมมาบอกเล่าให้กันฟังหน่อยว่าคุณรู้จักรายการ Detective Overdose หรือช่อง Kittisak Kongka ได้จากช่องทางไหนนะครับเผื่อที่เราเนี่ยจะได้เผยแพร่รายการนี้ให้เป็นที่รู้จักได้ต่อไปแล้วครั้งหน้านะครับเราจะมาพบกับคดีไหนนะครับก็อย่าลืมติดตามกันได้ในรายการ Detective Overdose รายการเนิร์ดโคตรของคนชอบเรื่องสืบสวนสอบสวนในช่อง Kittisak Kongka สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ